กล่อง Teclast นี่จะเป็นไซส์ขนาดเล็ก เล็กกว่าตัวจอ 10 นิ้วนะ ขนาดดูกระทัดรัด แกะเลย การห่อทำมาดีนะ อันนี้ยอมรับเลย ร้านเขาห่อมาดี ปรึ๊บ นี่มากันแบบใหม่ๆเลย ในส่วนของเรื่องเคสเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที มาดูที่ตัวกล่องกันก่อน นี่คือตัวกล่องนะ ซีลมาใหม่ๆเลยนะครับ โดยรวมตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รอช้านะครับ แกะเลยวัด โห ตัวเครื่องสีฟ้าดูสวยเลยนะ ตัวเครื่องสีฟ้านะครับทุกคน ขนาด 8 นิ้ว 1 มือนี่ถือกำลังดีเลยนะ ตรงนี้นะครับที่บอกว่า 6 มิล bezel ก็คือขอบที่หนา 6 มิล เดี๋ยวดูข้างในก่อนมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน จะมีสายชาร์จ Type C แล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือ 10 วัตต์ นี่คืออะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะครับ มาดูตัวเคสที่เขาแถมมานะ เป็นเคสซิลิโคน เดี๋ยวผมลองใส่ดู แหม พอใส่แล้วดูดีขึ้นเลย ดูสวยนะครับ นี่คือตัวเคสนะ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่อง ผมจะไล่จากด้านบนก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 ช่องใส่เมม ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ด้านขวาไม่มีอะไรนะครับ ที่ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ดีไซน์ลำโพงจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูดีๆนะ จะรู้สึกว่ามีช่องลำโพงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง มีไฟแฟลช ที่ตัวเครื่องจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้ ตรงนี้เราต้องลอกดีๆนะครับ ให้ระวังฟิล์มกันรอยจะหลุดออกมาด้วย เราต้องลอกเฉพาะชั้นบนแบบนี้ ก็ถือมือเดียวได้นะครับ จับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เปิดเครื่อง จะมีเมนูภาษาไทย ช่วงนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เร่งแสงนะ เดี๋ยวผมตั้งค่าอะไรไปก่อนก็แล้วกัน ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 รองรับ 2 คลื่น คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็คลื่น 5 กิกะเฮิรตซ์เปิดเครื่องมาหน้าจอจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Android เช็ค Android กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เขาใส่ Android 12 มาให้ทุกคน เพราะว่าในสเปคบอกว่าเป็น Android 11 ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น Android 12 นะ ว้าว ตัวนี้เป็น Android 12 ทุกคน เฮ้ย ดีเลยนะ Android 12 Memory Extension รุ่นนี้สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อะกรณีแรมไม่พอเหรอ เดี๋ยวผมทดสอบให้นะ ตอนนี้เปิดดูรวมๆนะครับ ก็เฮ้ยดูดีกว่าที่คิดนะ พื้นที่เก็บข้อมูล ตอนนี้ใช้ไป 6.6 กิก จากทั้งหมด 32 กิก ก็ นี่นะครับ ดูคลีนเลยนะ มาดูแอปว่าแอปที่มากับตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ไม่มีแอปแฝงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปของ Google ทั้งหมดเลยนะ ปุ่มตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนออกได้ ท่าทางสัมผัส การนำทางของระบบ นี่ออกไปแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปตั้งค่าก่อนก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นการทดสอบรีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ รีวิวคร่าวๆนะ แกะกล่องให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ของที่ได้มาตรงสเปคตรงปกไหม ตอนนี้ดีใจตรงที่ได้ Android 12 มาเลยนะ ผมว่าโอเคเลยนะ อันนี้ลองปิด ดูนะครับ ปิดไหม โอเค ไม่ปิดให้นะครับ นี่แบบนี้ เปิด จึ๊บ โอเค เป็นเคสซิลิโคนปกติทั่วไปนะ แล้วก็ในส่วนนี้พับได้ตั้งได้ เอาไว้ดูหนังถืออ่านหนังสือแบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาตั้งค่ากันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนของรีวิวเต็มเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้